สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้อาจารย์คงจะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับการกด เครื่องคิดเลขนะครับเหมือนเดิม นะครับ ก็ เราคงจะต้องฝึกนะครับวิธีการกดนะครับเครื่องคิดเลขนะครับ ให้คล่องนะครับ อย่างตัวอย่างวันนี้นะครับอาจารย์คงจะ เน้นนะครับเกี่ยวกับตัวฟังก์ชันนะครับหรือว่าตัวสมการนะครับที่ใช้ในการออกแบบ นะวงจร นะก็จะเป็นวงจร Hartley นะ oscillator นะที่นักศึกษาจะต้อง ฝึกนะการออกแบบนะ ทีนี้มันจะมีในส่วนของสูตรนะหรือว่าตัวสมการนะ ถ้านักศึกษาสังเกตนะดูจากฟังก์ชันนะ ตัวสมการที่เราจะต้องกดเครื่องคิดเลขเนี่ยนะจะเห็นว่า มันก็จะมีตัวสมการเนี่ยนะที่ สลับซับซ้อนนะมากขึ้นนะโดยเฉพาะ ค่าตัวแปรนะที่เราจะต้อง ใช้นะในการที่จะ คำนวณนะ ตัวเลขนะหรือว่าค่าที่เราใช้เนี่ยนะเห็นว่า มันจะเป็นลักษณะของความถี่นะที่จะมีความถี่ค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้น ตัวแปรหรือว่าฟังก์ชันเนี่ยนะตัวเลขที่เราจะต้องกดเนี่ยมันก็จะ ต้อง ทำความเข้าใจนะหรือว่าต้องมีพื้นฐานนะทางด้านของการใช้เครื่องคิดเลขนะพอสมควรนะ ยกตัวอย่างเช่น จากตัวสมการเนี่ยนะถ้านักศึกษาสังเกตเห็นนะจะเห็นว่า สมการเนี่ยในตัวอย่างเนี้ยนะจะเป็นการคำนวณหาค่าของตัวเก็บประจุนะก็คือตัว C นะ โดยที่ตัว C เนี่ยสามารถที่จะคำนวณหาได้ก็คือ C นะเท่ากับ1ส่วนด้วย โอเมก้ากำลัง2นะแล้วก็คูณด้วย วงเล็บนะ L1 บวกด้วย L2 นะแล้วก็วงเล็บปิดนะ ถ้าดูจากโจทย์เนี่ยนะนักศึกษาจะเห็นว่า ตัวโอเมก้าเนี่ยนะเราจะแปลงจากสูตรเนี่ยออกมานะก็คือโอเมก้าเนี่ยก็คือ มีค่าเท่ากับ2 pi f นะเพราะฉะนั้น2 pi นะก็ต้องไปคูณกับค่าของความถี่นะแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยนะจะต้อง นำไปยกกำลังสองด้วยนะเพราะนั้นจะเห็นว่า ในส่วนของโอเมก้ากำลังสองเนี่ยนะถ้าเราไปกดเครื่องคิดเลขเนี่ยค่าที่เราจะต้องกดเนี่ย นะมันก็จะต้อง มีค่าที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะพอสมควรนะแล้วก็ยิ่งมียกกำลังสองแล้วอีกเนี่ยนะค่าก็จะ ทวีค่ามากขึ้นไปอีกนะเสร็จแล้วเนี่ยค่าทั้งหมดเนี่ยนะก็จะเอาไปคูณกับค่าของ ตัว L นะก็คือระหว่าง L1 กับ L2 นะที่เราจะต้อง นำมาใช้ในการคำนวณนะโดยที่ค่าของ L เนี่ย แน่นอนมันก็จะมีค่าก็คือหน่วยเนี่ยเป็นไมโครเฮนรี่นะเพราะฉะนั้น ค่า 10 กำลังของมันเนี่ยก็จะเป็นค่าที่มันติดลบ นะเพราะฉะนั้น วิธีการกดเนี่ย คำตอบนะที่เราได้ออกมาเนี่ยอย่างเช่นในสูตรเนี้ยนะคำนวณออกมาแล้วเนี่ยนะ มันจะได้ค่าของ C เนี่ยตัวเก็บประจุเนี่ยประมาณ 126.7 pf นะก็คือพิโกฟาราดนะเพราะฉะนั้นค่าที่เราได้ออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นค่าโดยประมาณนะจริงๆเนี่ยถ้ากดด้วยเครื่องคิดเลขเนี่ยนะค่าที่เราได้เนี่ย มันจะประมาณ 126 นะจุด6514796 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 12นะก็คือ พิโกฟาราดนั่นเองนะโดยที่อาจารย์เนี่ย ปัดนะจุด65เนี่ยก็คือปัดเป็นจุด7นะอย่างเช่นคำตอบที่เราได้โอเคไหมฮะ ทีนี้ ในส่วนของการคำนวณเนี่ยโอเคนะมันมีตัวอย่างอยู่นะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะอาจารย์คงจะเน้น เกี่ยวกับการกดเครื่องคิดเลขนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ เริ่มนะวิธีการกดนะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเคลียร์ค่าตรงนี้ก่อนนะแล้วก็กดนะฟังก์ชันก็คือกดที่ปุ่มนะ AC นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว เครื่องคิดเลขเนี่ยนะก็พร้อมที่จะใช้งานละนะเพราะฉะนั้นเริ่มแรกนะ คงจะนะกดนะก็คือ1นะหารด้วยนะก็คือกดไปเลยนะครับเลข1นะแล้วก็หาร นะจากนั้นเนี่ย ตัวหารมีอะไรบ้างนะเราก็จะใส่ค่าเข้าไปนะอย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ย นะมันคูณด้วยก็คือมี2พายนะคูณด้วย10นะเมกะเฮิรตซ์นะเพราะฉะนั้นแน่นอนนักศึกษาก็ต้องทำการแปลงหน่วยนะค่าของเมกนะก็คือ10กำลังเท่าไหร่ฮะกำลัง6นะเพราะนั้นต้องรู้ด้วยนะ อย่างที่อาจารย์บอกก็คือเวลาเราใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยพยายามใช้วงเล็บ นะ มาเป็นตัวช่วยนะในการกดเพื่อหาคำตอบนะเพราะฉะนั้นแน่นอน อาจารย์ก็จะใช้นะวงเล็บนะใส่เข้าไป นะด้าน หน้าก่อนเลยนะตัวอย่างเช่นนะถ้าอาจารย์เขียน นะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าอาจารย์ใช้เนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะใส่นะวงเล็บ นะเข้าไปอีกชุดหนึ่ง นะวงเล็บด้านหน้าแล้วก็วงเล็บปิดนะด้านหลัง พอเห็นไหมฮะ ครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ใส่นะวงเล็บ นะแล้วก็ใส่นะวงเล็บเข้าไปอีกชุดหนึ่งนะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะอาจารย์ก็กดเลยฮะ วงเล็บก่อนนะครับวงเล็บ นะแล้วก็ มีวงเล็บนะก็คือวงเล็บที่เราจะใส่ชุดนี้นะกดเลยครับ2นะแล้วก็กดพายนี่คือเราต้องกดฟังก์ชันก็คือกดชิปก่อนนะเพื่อมาใช้เป็นพาย นะจากนั้นก็ คูณ นับด้วย10เมกถูกไหมฮะ10เมกก็ต้อง10เมกนี่ก็ต้องเป็น10กำลังเท่าไหร่ครับ10กำลังเท่าไหร่ฮะกำลัง6แบบนี้ ถูกไหมครับเสร็จแล้วนี่ก็เลื่อนนะฟังก์ชันมานะจากนั้นก็ใส่วงเล็บปิด อย่าลืมว่ามันมีกำลัง2ด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เป็น ฟังก์ชันปุ่มนี้ก็คือเป็น x กำลัง2นะครับกดเข้าไปนะเพราะฉะนั้นค่าในวงเล็บชุดแรกนะครับก็คือในส่วนนี้นะที่เราได้นะจากนั้นมันคูณด้วย ค่าในวงเล็บก็คือ1ไมโครเฮนรี่บวกด้วย1ไมโครเฮนรี่นะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้มันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ สามารถที่จะรวมกันได้เลยนะก็กลายเป็น2ไมโครเฮนรี่นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็กด นะคูณนะด้วยวงเล็บนะก็คือ2นะคูณด้วยเท่าไหร่ฮะ10อะไรครับไมโครนี่คือ10กำลังเท่าไหร่ฮะลบ6ถูกไหมฮะก็กดเป็น shift นะแล้วก็เป็น10นะ 10x นะแล้วก็อย่าลืม นะไมโครคือลบ6นะนักศึกษาก็เลื่อน นะปุ่มนะฟังก์ชันตัวนี้นะมาด้านขวานะ cursor ก็พริบนะตามนี้แล้ว จากนั้น ก็ใส่วงเล็บปิดนะให้กับ ตัวฟังก์ชันนะตัวเลขก็คือชุดหลังนี้ นะแต่อย่าลืมเราใส่วงเล็บด้านหน้าไว้นะเพราะนั้นเราต้องใส่วงเล็บปิดนะอีกชั้นหนึ่งนะตามนี้ นะเพราะฉะนั้นเมื่อได้ค่า นับตรงตามทุกอย่างแล้วนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้ละนะอาจารย์กดปุ๊บขึ้นมานะมันก็จะได้เป็น ค่าออกมานะคำตอบที่ได้นะก็คือ 1.266514796 คูณ 10กำลังลบ10แต่จะเห็นว่า 10กำลังลบ10เนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปเทียบกับหน่วย นะที่เราใช้ได้นะเพราะฉะนั้นแน่นอนเราก็ต้องใช้เครื่องเลขนะปรับให้เข้าสู่ในรูปแบบของหน่วยนะที่เป็นมาตรฐาน นะอาจจะเป็น ใกล้ตรงลบ10นะก็คือเป็นเท่าไหร่ฮะลบ9นะก็ได้นะหรือจะเป็น ลบ10ก็เป็นลบ12ก็ได้นะเพราะฉะนั้นยกอย่างเช่นอาจารย์จะแปลงหน่วย นะอาจารย์ก็กดปุ่มตัวนี้เลยนะ eng นะเพราะนั้นเห็นว่า ค่าที่เราได้เนี่ย มันก็จะได้ออกมาเป็นคูณด้วย10กำลังลบ12นะซึ่งก็คือหน่วยที่เราใช้ก็คือเป็นพิโกฟาราดนั่นเอง นะแต่บางคนบอกอาจารย์ผมอยากตอบเป็น ค่าหน่วยตัวอื่นได้ไหม นะหรืออาจจะเป็นลบ9นะครับนักศึกษากดชิปนะกดปุ่มนี้นะก็จะเป็นลบ9นะก็คือถ้าจะเป็น ไม่ตอบเป็นพิโก้นะนี้ก็ต้องใช้เป็นอะไรฮะ เป็นอะไรฮะ นี้ลบ9นะครับ ถ้าจะเป็น ลบ9นี่หน่วยเป็นอะไรครับเป็น อะไรฮะ นาโนนะก็ได้นะแต่โอเคเดี๋ยวทั่วไปเนี่ย เราใช้หน่วยก็คือเป็นคูณ10กำลังลบ12นะครับก็คือเป็น PF นะครับก็กดนะฟังก์ชันนี้นะครับก็กลับมานะเพราะฉะนั้นเห็นว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยก็จะเหมือนในตัวอย่างนี้เลยนะครับก็ทำการปัดนะจุดทศนิยมนะก็ได้หรือจะเอาคำตอบมาทั้งหมดเลยก็ได้นะแต่ในตัวอย่างเนี้ย อาจารย์ใช้ เป็นจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งนะก็คือเลื่อนจุดมานะแต่ถ้าเกิดคำนวณจริงๆเนี่ย นะก็สามารถเอามาได้ทั้งหมดนะเพื่อที่เอาไปใช้ในการคำนวณต่อนะนักศึกษาก็สามารถกด ฟังก์ชันของ ans ก็ได้นะโอเคนะฮะแต่ในตัวอย่างเนี้ยโอเคเราเอาแค่คำนวณหาค่าของ c ก่อนนะเพราะนั้นก็ฝากไปด้วยนะนักศึกษาก็ลอง ไปทำการทดลองนะกดเครื่องคิดเลขดูนะดูซิว่า คำตอบที่ได้เนี่ยมันได้ออกมาตรงกับในตัวอย่างหรือเปล่า โอเคไหมนะเพราะนั้นก็ ในคลิปนี้นะก็คงจะ มีเทคนิคดีๆนะที่เอามาใช้นะ ในการที่จะฝึกนะกดเครื่องคิดเลขนะนักศึกษาก็จะได้มีความชำนาญนะมากขึ้นโอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ นะใน คลิปถัดไปนะในคลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ